อ่ะ เดินหน้ามาหน่อย อยู่หลังนี่อยู่หลัง อ่ารูดมา อ่ะ สายโยงหลักดินจับด้วยจับสายโยงด้วยคนนี้จับสายโยงด้วยจับสายโยงด้วยนะครับ จับเขาหน่อย ช่วยจับหน่อย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวค่อยๆใจเย็น
ขี้ไปอีกถ้าได้ได้ไปอีกครับได้ ปล่อยอีกครับปล่อยไปเรื่อยๆครับ อ่า อ่าข้างหลังพ้นแล้วพอแล้วครับตึง อ่า
สายเราไปสามโมงแล้ว
สามโมงเหรอ
ครับผม
ครับวันนี้ได้นำหีบศพนะนายโยเชื้อชาตินะครับที่ตั้งอยู่ที่เมนวัดซึ้งล่างนะครับมาประชุมเพลิงที่วัดวันเยาล่างนะครับเนื่องจากเมนของวัดซึ้งล่างชำรุด และยังซ่อมไม่เสร็จนะครับ
แปดคนขวานะเนี่ย หายไปแล้วใครไม่รู้